อุ้ยเม็ดเบ้อเร่อเลย นี่นะคะกับตีโฟม ไปดูกันนะคะ
ดูนะ ปั้นเหยื่อ เราใช้ตีโฟมเกี่ยวนะดูสิ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่วันนี้
ใช่ใหญ่ๆไปเลย
มาล่าปลาใหญ่นะ แต่กิตีอ่อยไป วันนี้เราไม่ต้องตีไกลผมก็ไม่ต้องปั่นแน่นมากเพราะไม่ได้หวดอยู่แล้ว แค่นี้ ทอยๆให้ปลารู้สึก
รู้สึกว่ามีนะ
ว่ามีนะ
นะ
รู้สึกว่ามีนะ ตีลังเหยื่อใหญ่ไหมเปล่า ใหญ่ปลาใหญ่
เออใหญ่ๆปลาใหญ่ ทอยๆนะคะ
ไปทอยเอาวันนี้
นี่คือทอยนี่คือทอยแล้วใช่ไหม
ทอยแล้วทอยเอาครับวันนี้คัน Accurate Goliath 2 by Hot กับลอก Accurate ครับ
นี่นะคะโจ๊กเกอร์เหมือนเดิม
Variant นะ
ไปดูกันนะคะผลงาน